เพลงอันดับต่อไป เพลงสร้อยลำปางเถา เพลงนี้ทำนองสองชั้นของเดิม เรียกว่าเพลงลาวสอยดาว มีอยู่สองท่อน ครูบุญยง เกตคง นำมาแต่งขยายขึ้นเป็นอัตราสามชั้นและตัดลงเป็นชั้นเดียว พร้อมทั้งแต่งลูกหมดกำกับไว้โดยเฉพาะ สำเร็จครบเป็นเพลงเถาในปีพุทธศักราช 2500 ทำนองและบทขับร้องมีสองทางด้วยกัน ทางหนึ่งเป็นของครูสกล แก้วเพ็ญกาศ จังหวัดนนทบุรี ขึ้นต้นว่า เจ้าปักเป็นพระลอดิลกโลก ส่วนอีกทางหนึ่งเป็นของครูจำเนียร ศรีไทยพันธ์ จังหวัดนครปฐม ขึ้นต้นว่า โอ้นภางามพิลาส วันนี้จะขับร้องในทำนองเพลงของครูสกล แก้วเพ็ญกาศ บุญชู รอดประสิทธิ์ เป็นผู้ขับร้อง
เจ้าปักเป็นพระ ดีโรค โรค ถึงกาลง ส่งโศก เอย กำสดสุด น้อง นุช พระทรงเสียง เอ่ยสายสมุทร มาเป็น กระทรงเสียง เอ่ยสายสมุทร พระเจ้าแม่ พระ น้ำแดง ดังแสงกว้าง พระรัก สนาวดี ไว้ ดอยปราง คะนึงนางเอยถึงพี่น้อง เอย สอง น้อง คะนึงนาง เอยถึงพี่น้อง ให้ไก่แก้ว มาลอแล้ว เตลิดลงมาลอแล้วพระรอไร สวน พระยิ่งแสน กำสด ชอง ปักเป็นองค์ พระเพื่อน พระแพงทองปักเป็นองค์พระเพื่อน พระแพงทอง สู่สวนพิศวาสเอ่ยประภาสชม อารมณ์เสพสุขเอ่ยประสมสองเอ่ย พี่เลี้ยงเคียงข้าง เอ่ยคอยประคอง นางรื่นนางลอยเอ่ยทางบาทบง ทางบาทบง